สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะพาลูกค้ามาดูตัว รถพ่นยาแรงดันนะคะ เป็นตัวรุ่นแทรคยางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบๆตัวเครื่องนะคะ ก็อันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ KUBOTA นะคะ ขนาด สาม แรงนะคะ มี หนึ่ง เกียร์เดินหน้านะคะ สอง เกียร์ถอย แล้วก็ สายยาว ร้อย เมตรนะคะ ไม่แตกไม่รั่วนะคะ แล้วก็ตัวปั๊ม ตรงนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ อ่า แล้วก็ตัวถังบรรจุน้ำได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของตัวเครื่องกันนะคะ เครื่องยนต์ติดง่ายค่ะ ตัวเช็คพร้อมใช้งานเลย รุ่นนี้ก็คือม้วนเก็บสายเองนะคะสำหรับตัวหัวฉีดพ่นตรงนี้นะคะ ทางร้านไม่ได้แถมให้นะ ลูกค้าต้องไปซื้อเพิ่มต่างหากนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปของทางร้านรบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ